เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อถุง อ่ะเธอไอ้ก่อน ไปก่อน
<laughs> มานี่ มานี่เร็วนี่เร็ว จะเสียค่าเข้ายี่สิบบาทนะคะสำหรับมาให้อาหารนก นะคะ
น้องขออีกถุงนึงได้ไหมครับ เดี๋ยว
เฮ้ยมันเกาะอุ้มมาดูดิดีอ่ะ
มาใส่มือพี่
ดูค่ะดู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 
มาเอามาใส่หลังมือนี่แหละ
ดูค่ะ ดูค่ะ
มันเอาปากขบอ่ะมันเอาปากขบอ่ะ เออ
<laughs>
มันมีเม็ดที่ร่วง
เจ๋งมากเลยค่ะเด็กๆพวกนี้ นะคะ
นะเนี่ยดูมันดูดูดูมันกระเทาะนะ เธอดูมันกระเทาะดิ อ่ะเธอดูมันกระเทาะนะ นะ นะเดี๋ยวดูมันกระเทาะนะมาเอาลิ้นจับนะ ลิ้นจับแล้วก็ ว้า กระเทาะเพื่อกินเม็ดข้างในอ่ะ
อ่าเห็นไหมคะ เห็นของดีเลยเห็นไหม
ดูดิมันเกาะเต็มเลย อันนี้อันนี้อันนี้ หมดแล้ว
อิจฉากันเลยทีเดียวลูกกัดหูนางค่ะดู กัดหู อืมสวยงามมากดูของพี่เขา ดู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 
อ้า ดูดูดู
ดูนางดูนาง ดูดูดูทันรูปนั้นสวยรูปนั้นสวย
เออ
เอาเป็นรูปภาพให้หน่อยหนึ่งรูปสิ
ฝรั่งหล่อฮะ
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้ต้องถ่ายรูปหน่อยขอรูปหน่อยขอรูปหน่อยดูเอารูปถ่ายรูป ดูดิ เต็มเลยอ่ะ Look at this. โอ้
เก่งนะนกพวกนี้
สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ยจิกจิกจิกนิ้วเฮ้ยมันจิกแล้ว
<laughs>
นี่เออเอาเม็ดนี้เออนั่นแหละกระทบกระทบกระทบ
นกซันคอนัว ซันคอนัว นางกัดเจ็บมากอ่ะ
อืม
<laughs>
เยอะดีอ่ะชอบ
อิ๊ว